ซิก้าแพงนี่ไง 90 บาทนะครับซิก้าเป็นของแบรนด์ Swisher Sweet Grape นะครับ สีเป็นสีม่วง ข้างในเนี่ยเป็นซิก้ากลิ่นองุ่นนะครับผม 90 บาทกลิ่นหอมออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็นของซิก้าอเมริกัน เดี๋ยวผมจะให้มาดูตัวด้านในกันนะครับ ว่าขนาดเขาจะขนาดไหน แต่กลิ่นเนี่ยหอมทะลุถุงมาเลยนะครับ ใครนั่งอยู่ใกล้ๆนี่คือได้กลิ่นหอมเลยอะหอมเหมือนลูกอมเลยอะเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามช่อง MIX Bruyere PIPE Thailand ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการรีวิวซิก้า ตัวด้านนอกนะครับ เขาจะใช้เป็น homogenize homogenize คืออะไร homogenize คือการเอาเศษของใบยาสูบนะครับ ไปนำไปอัดแล้วก็ทำใส่กับตัวสารยึด แล้วก็อัดมาเป็นแผ่น เพื่อมาเป็นแบบนี้นะครับยังไงก็คือเป็นใบยาที่เอามาอัดผสมกับสารยึดนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า 90 บาทมันจะหอมขนาดไหน มันจะรสชาติดีขนาดไหน ราคาถูกขนาดนี้มันจะดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ น่าสนใจมากตัวนี้น่าสนใจมากๆ นุ่มนะครับ ขนาดมวนเท่านี้สูบได้ 15-20 นาทีนะครับ กลิ่นเขาเป็นกลิ่นองุ่นเลยนะครับผมเป็นกลิ่นองุ่นแนวลูกอม แนวขนมนะครับ เป็นกลิ่นองุ่นที่หอม แล้วก็กลิ่นภายนอกที่พ่นควันออกมาเนี่ย ก็คือว่าคนรอบข้างอ่ะถ้ามานั่งดมของเราเนี่ย หอมนะครับ ไม่เหมือนกับตัวผมไม่เปรียบเทียบดีกว่า แต่มันหอมอะ กลิ่นเขาหอมมากนะครับ มีความเย็นเย็น เย็นเย็นในปากด้วย เย็นแบบเย็นอ่อนๆนะครับผมเย็นแบบเย็นมิ้นท์เหมือนตัวบุหรี่เย็นอะไรประมาณนี้ครับเขาเย็นมากๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นซิก้านะครับ อย่าไปทะลึ่งซื้อลงปอดนะครับ เมานะครับเนี่ยตัวเนี้ย เป็นตัวซิก้าองุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ เหมาะกับการใช้ทุกวันจะใช้ตอนเช้ากลางวันเย็นแล้วแต่คนจะใช้เลยนะครับปกติจะมีมารีวิวซิก้าเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับผมวันนี้เอามาแบบถูกๆมั่งนะครับนี่ถูกๆเลย 90 บาท ถูกกว่านี้มีอีกไหมนะครับซิก้าราคานี้ ขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MIX Bruyere PIPE Thailand ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีวิวซิก้าหนักๆกันเลยดีกว่า เป็นซิก้าที่ติดระดับโลกเลยนะครับผมที่ว่า ทำไมมันถึงดีขนาดติดระดับโลกก็แท่งเท่าไหร่ผมไม่บอกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นตัวอะไร โอเควันนี้ผมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ